นั่งดีๆอย่าเล่น
ค่ะ อ่ะ นี้ ประสูติมาแล้วนะ ทีนี้ ตอนนี้นะคะ ชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องนี้เลยนะคะ เราจะเรียนถึงตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ อ่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ได้อย่างไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน อ่า เหตุ ที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวด ออกผนวด คำว่าผนวดนี้แปลว่าบวชนะคะ บวชเป็นพระ ก็เนื่องจาก เจ้าชายสิทธัตถะ
พระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเหรอ หรือว่าเป็นลูกสมุนพระเจ้า
พระเจ้า
เจ้าชาย
หัวหน้าพระเจ้า
เจ้าชายสิทธัตถะนะคะ เหตุผลที่ท่านได้ออก บวชนะคะ ก็เนื่องจากว่าท่านไปเจอกับเทวทูตทั้งสี่นะคะ โดย เทวทูต ทั้งสี่ก็มีดังนี้นะคะ อ่า ดูนะคะ เทวทูตทั้งสี่นะคะ ที่เป็นสิ่งที่ทำให้พระพุทธเจ้านั้นเสด็จออกบวชนะคะ ธนดล ขีดหน้าจอ
เป็นรูปวงกลมเลยอะ
ค่ะ ธนดลระวังด้วยนะคะ อ้าว พอสขีดอีกแล้ว อ่ะ เทวทูตทั้งสี่นะคะ ก็มีหนึ่งนะคะ คนแก่ นะคะ คนแก่ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ท่าน อยู่แต่ใน เอ๊ะ ใครเอ่ย เอ๊ะ เราจะล็อกหน้าจอ นะคะ อ่ะ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยนะคะ เป็นพระโอรสของ พระมหากษัตริย์พระเจ้าสุทโธทนะใช่ไหมคะ พระองค์เนี่ยไม่เคยอยู่แต่ในพระราชวัง
ว่า
อยู่แต่ในวังนะคะ พระองค์ไม่เคยที่จะ
ให้เปิดหา
ออกออกมาข้างนอก
พระเจ้า
แล้วก็มาพบเจอกับคนแก่ คนเจ็บคนแบบแปลกๆเลยพบเจอแต่คนสวยสวยๆงามๆหล่อๆนะคะ ทีนี้
นี่มันพระเจ้าตน
พอพระองค์เนี่ย แอบออกหนีมานอกเมือง
มีใครหยิบ
นะคะแอบออกหนีออกมา
เนี่ย
สุพนัทปิดไมค์ด้วยค่ะ
นู่นดูครูดูครู สุนัขปิดไมค์ครับ
อ่า ก็ มาเจอ แอบหนีออกมานอกเมืองนะคะ ก็มาเจอกับคนแก่ ซึ่งพระองค์ก็แปลกใจมากเลยนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะบอกว่า เอ๊ะ ทั้งชีวิตที่เราเจริญเติบโตมาเนี่ย เรายังไม่เคยพบเจอกับคนแก่เลยนะ แล้วบุคคลคนเนี้ยเขาเรียกว่าคนแก่ใช่ไหม คนที่มีหน้าตา หนังผิวหนังเนี่ยเหี่ยวย่นแบบเนี้ย แล้วก็เดินก็หลังงอด้วย แบบนี้เขาเรียกว่าคนแก่ใช่ไหม ก็หันกลับไปถามทหารที่ติดตามมาด้วย ทหารก็บอกว่าใช่แล้วนะ นี่แหละคือคนแก่ เวลาที่เดินก็เดินแบบงกงกเงินเงินไม่กระฉับกระเฉงเหมือนคนหนุ่มสาวนะคะ ทุกคน เมื่อ ถึงวัยนะคะ มีวัยเด็ก วัยหนุ่มสาว แล้วก็ วัยชราหรือว่าวัยแก่ ก็จะต้องแก่แบบนี้ก็ต้องหนังผิวหนังเหี่ยวย่นแบบนี้นะคะ อ่า หลังจากนั้น ค่ะ เจ้าชายสิทธัตถะก็ไปพบ กับ คนเจ็บ คนเจ็บ เอ๊ะ มีคนเจ็บด้วยเหรอ มีคนป่วยด้วยเหรอ ทำไมเราไม่เคยเห็นคนเจ็บคนป่วยเลย เราเห็นแต่คนที่เขาวิ่งเล่นเที่ยวสนุกสนานมีแต่ความสุข เอ๊ะ แต่ว่าครั้งนี้หนีออกมานอกเมือง ไปพบกับคน ที่เจ็บป่วยนะ บางคนก็ มีเป็นไข้ นอนร้องโอดครวญ บางคนก็มีบาดแผล ตามร่างกาย ทำให้ เจ้าชายเนี่ยทรงแปลกใจมากเลยว่า เอ๊ะ แล้วคนเจ็บเหล่านี้เขา ทำไมไม่มีหมอมารักษา ทำไมเขาไม่มียากิน ทำไมเขาจะต้องนอนเจ็บป่วยอยู่อย่างนี้ ก็ได้คำตอบกับทหารว่าพวกคนเหล่านี้เขา เป็นคนยากจน เป็นคนลำบาก เวลาที่เจ็บป่วยเนี่ย ก็คือต้องรักษา ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติ ถ้าหายก็หาย ถ้าไม่หายก็ต้องตาย ล้มตายไป เอ๊ะ เจ้าชายก็ยิ่งแปลกใจใหญ่เลย ล้มตายด้วยเหรอ มีคนตายด้วยเหรอ แค่คนเจ็บเนี่ย คนเจ็บคนป่วยเนี่ย ก็เห็นแล้วว่ามีความทุกข์อย่างสาหัสแล้ว เพราะว่า เดินผ่านคนเหล่านี้ก็ร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บปวดทุกข์ทรมานแล้ว ถ้า มีคนตายด้วยเหรอ เจ้าชายก็เดินไป ก็ไปพบกับ นี่เลยค่ะ ไปพบกับคนตายนะ ไปพบคนตายค่ะ ไปพบกับคนตาย เอ๊ะ นั่นชายผู้นั้นทำไมนอนอยู่กับพื้นแน่นิ่ง แล้วมีคนนะ น่าจะเป็นญาติพี่น้องยืนรอบล้อมรอบ แล้วก็ร้องไห้กันนะ ทหารก็บอกว่านั่นแหละคือคนตายนะ เจ้าชายไม่เคยเจอเลย อยู่แต่ในวัง พระบิดาให้เห็นแต่สิ่งสวยงาม ให้เห็นแต่สิ่งบันเทิง ให้เห็นแต่สิ่งที่เป็นความสุข เจ้าชายเห็นแล้ว โอ้ มีคนตายแบบนี้ แล้วทุกคนก็ทุกข์ทรมาน นั่งร้องไห้ ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ มันช่างทุกข์ทรมานจิตใจเหลือเกิน เจ้าชายก็คิดย้อนกลับไป สิ่งที่เราเห็นครั้งแรกคือคนเจ็บ คนแก่ ก็ทุกข์ใจแล้วเนาะ อยู่อย่างยากลำบากแล้ว เวลาเดินเหินก็ลำบาก หลังก็โก่งงอ ผิวหนังก็เหี่ยวย่น หน้าตาไม่สะสวยเหมือนแต่เดิมเลย แถมยังมาเจอกับคนเจ็บอีก คนเจ็บก็ผู้เจ็บป่วยทรมาน ร้องโอดครวญ มาเจอคนตายก็ทุกข์แสนสาหัส แล้วตอนที่พระองค์นั้นอยู่ใน ในปราสาท ในวัง ใน ในพระราชวัง นั้นมีแต่ความสุข อูสุขสมเหลือเกิน มีแต่คนมาคอยดูแลเอาใจใส่ มีอยากจะดูหนังดูภาพยนตร์ก็ได้ดู มีคนอาบน้ำนวดตัวให้ นั่นก็แสนสุขสบายเหลือเกิน พระองค์ก็เลยคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ ถ้างั้นเนี่ย มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงแล้ว เพราะณวันหนึ่งพระองค์ก็จะต้องเป็นคนแก่ ต้องเป็นคนเจ็บ แล้วก็ต้องเป็นคนตาย เพราะฉะนั้น การที่อยู่ในโลกใบนี้เนี่ย จะต้อง ถ้าเกิดทุกข์แบบนี้ต้องหาหนทางแห่งการดับทุกข์ พระองค์ก็เดินไปก็คิดไป คิดคิดคิดไป จนไปพบกับ นี่ค่ะ ไปพบกับสมณะ สมณะหรือหมายถึงพระหรือพราหมณ์นะคะ ผู้ที่รับศีลแล้วนะคะ พระองค์ไปพบเจอกับสมณะ หรือว่าพระเนี่ยนะ เอ๊ะ ก็เห็นว่า เออ ท่าน ท่านช่างเป็นผู้ที่มีความสงบ เยือกเย็น ไม่สุข ไม่ต้องมีความสุขมากเกินไป ไม่ต้องมีความทุกข์ร้อนจนมากเกินไป ดู ดูกิริยาท่วงท่าอาการแล้ว ก็เดินเหินด้วยความสงบนะ มีกิริยาวาจาที่งดงาม พระ พระองค์ก็รู้สึกเลื่อมใส แล้วก็รู้สึกว่านี่แหละคือหนทางแห่งการดับทุกข์ พระองค์ก็เลยคิดที่จะออกบวชนั่นเองนะคะ ต่อไปอ่ะเมื่อพระองค์ตัดสินพระทัยคำว่าพระทัยแปลว่าตัดสินใจ พระองค์ตัดสินใจออกผนวดนะคะคำว่าผนวดโลกแปลว่าบวชนะคะ ตัดสินใจออกบวชแล้วในวันที่ ที่ตัดสินใจออกบวชนั้นดันเป็นวันที่พระราหุลประสูติด้วยนะเหลื่อมเวลากันเล็กน้อยเท่านั้นเอง นะคะ เจ้าชายก็หนีออกนอกเมืองค่ะ ไปบวชตามที่ตั้งใจไว้ โดยพระองค์ทรงม้ากันทกะม้าตัวนี้นะคะ ที่พระองค์ขี่ออกไปเนี่ยชื่อว่ากันทกะ นะคะ อ่าแล้วพระองค์ก็ให้นายฉันทะเนี่ยตามเสด็จไปด้วย นายฉันทะก็ตามเสด็จไปกับพระองค์ นายฉันทะเนี่ยเป็นทหารคนสนิทนะคะ ของเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ อ่า ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ได้ขี่ม้า ไปริมแม่น้ำ นะคะ พระองค์ก็ตัดพระเกศา พระเกศาก็คือผม พระองค์ก็ตัดผมแล้วเปลี่ยนเครื่องทรง เป็นผ้าที่ย้อมด้วยรสฝาดแห่งต้นไม้ นะ ผ้าที่ย้อมด้วยรสฝาดแห่งต้นไม้ก็จะมีสีออกแบบนี้ค่ะ เหลืองๆส้มๆนักเรียนเห็นภาพด้านขวามือ
จีวรเหรอคะครู
นะคะ คะ
จีวรเหรอคะ
ค่ะค่ะคล้ายๆแบบนั้นนะคะ แต่สมัยก่อนเนี่ยเราเขาเขายังเป็นแบบโบสมัยโบราณใช่ไหมคะ ก็เลยเอา เปลือกของต้นไม้เนี่ยมาฝนทำเป็นสีย้อมผ้านะคะ ก็ได้เป็นสีแบบที่พระสงฆ์ใส่กันทุกวันนี้นะคะ นะ อ่าเมื่อ เอ่อเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ได้เปลี่ยน เครื่องทรงใหม่ ก็เอาเครื่องทรงเครื่องแต่งกายอะค่ะ เครื่องแต่งกายแบบเก่านะคะ มอบให้กับนายฉันทะ เพื่อเอากลับไปคืนไว้ที่พระนคร ที่เมืองของพระองค์นั่นเองนะคะ หลังจาก ไปบวชแล้วลงทรงผนวดแล้วนะคะ ก็มุ่งไปยังแม่น้ำคยา แม่น้ำคยาอยู่แคว้นมคธนะคะ เพื่อค้นคว้าทดลองในสำนักอาลาละดาบส นะคะ กาลามโคตระและอุทุกละดาบส รามบุตรนะคะ ชื่ออาจจะยากหน่อยนะคะ เอาฟังไว้คุ้นหูนะ เดี๋ยวเราในชั้นโตไปนะ่ะถึงจะรู้ลึกซึ้งในสำนักต่างๆเหล่านี้นะคะ อ่ะเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ไป ยังสองสำนักนี้แล้วเนี่ย นะคะไปเรียนมาแล้ว ก็ เรียนจนบรรลุฌานชั้นที่แปดญาณชั้นที่แปดแล้วนะคะพอบรรลุแล้วเอ๊ะ ทำไมก็ยังไม่เห็นพ้นทุกข์อยู่เลย ก็ยังคงมีความทุกข์อยู่นะ แสดงเจ้าชายสิทธัตถะก็เลยคิดมาว่าแสดงว่าการที่เราเข้าไปเรียนในสำนัก ของพระอาจารย์ทั้งสองเนี่ย ไม่ใช่หนทางแห่งการดับทุกข์อย่างที่มุ่งหวังไว้พระองค์ก็เลยออก เสด็จออกนะคะ ไปตาม ไปที่แม่น้ำเนรัญชลา แม่น้ำเนรัญชลาเนี่ยเป็นแม่น้ำที่สงบสุขใน ประเทศ อินเดียนะคะก็ พระองค์ก็เลยตัดสินพระทัยบำเพ็ญทุกกรกิริยา ทุกกรกิริยาก็คือการทรมานร่างกาย นะอ่านักเรียนจำคำนี้ไว้นะลูกนะการบำเพ็ญ ทุกกรกิริยา นะคะทุกกรกิริยา คือการทรมานร่างกายพระพุทธเจ้าทรมานร่างกายโดยการขบฟันเอาฟันกับฟันนะคะกัดกันขบกันไว้ นะคะด้วยความที่มันจะทุกข์ทรมานเลยนะคะแล้วก็กั้นลมหายใจ นะคะกั้นลมหายใจไปบ้าง หยุดพักบ้างหายใจเข้าบ้าง กั้นสลับกันไปแบบนี้นะคะ จน ครูลบหน้าจอหน่อยมีเพื่อน อ่ะแล้วก็อดอาหาร พระองค์อดอาหารอย่างต่อเนื่องไม่รับประทานอาหารอะไรเลยจนกระทั่งนักเรียนเห็นรูปภาพด้านนี้รูปภาพไหมคะ ผอมเห็นไหมคะเป็นรอยกระดูกขึ้นมาเลย พระองค์อดอาหารขบ ขบฟันทำให้ เจ็บปวดกรามฟัน
ครูคะ
นะ คะ
เมื่อไหร่จะจบอะคะ เจ็บเมื่อยขาแล้ว
แป๊บหนึ่งค่ะลูกแป๊บหนึ่งนะคะอดทนนะอีกนิดหนึ่ง นะคะคนสวยอ่ะ พระองค์ก็ ทำทุกขกิริยาโดยการทรมานร่างกายแบบนี้แหละ ทดลองมาหกปีค่ะ หกปีทำให้พระองค์ ซูบผอมผิวหนัง ไม่มีแรงแม้จะเดินนะคะซี่โครงกระดูกก็ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยทำให้ พระองค์พบว่านี่ไม่ใช่หนทางแห่งการดับทุกข์ นะคะแล้ว เทวดาเนี่ยก็แปลงกายลงมาเล่นพิณ นะคะภาพด้านขวามือนะคะเล่นพิณให้พระองค์ฟังว่าการที่จะทำอะไร แล้ว มันตึงเกินไปนะคะพระอินทร์เนี่ยเอาพิณขึ้นมาแล้วก็ ให้พิณเส้นหนึ่งเนี่ยขึง ตึงนะคะขึงจนตึงเลยเนี่ยค่ะแล้วพอดีดไปปุ๊บ เส้นพิณนั้นอ่ะก็ขาด กระเด็นเลยนะทำให้พระพุทธองค์น่ะตัดสินพระทัยรู้แล้วว่าอ๋อถ้าเราทำอะไรที่มันตึงเกินไปมันก็จะทำให้ทรมานทำให้ เอ่อเชือกนั้นขาดขึ้นมาได้นะคะ อืม ต่อมานะคะพระพุทธเจ้าก็ ทรงยกเลิกการบำเพ็ญทุกขกิริยาแล้วหันมาบำรุงพระวรกายพระวรกายแปลว่าร่างกายนะคะบำรุงร่างกายให้เป็นปกติแล้วก็เปลี่ยนวิธีการจาก จากการทำทุกขกิริยานะคะมาทำวิธีการบำเพ็ญเพียรทางจิตการบำเพ็ญเพียรทางจิตก็คือการนั่งสมาธินั่นเอง นะคะนั่งสมาธิแล้ว จนสามารถบรรลุ เป็นพระพุทธเจ้าแล้วตรัสรู้หลักธรรมแรกก็คืออริยสัจสี่อริยสัจสี่ก็มี ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะคะ ซึ่งตรัสรู้ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก นะคะ เอ่อยานิสาขีดหน้าจอครูเล่นแล้วนะ อ่ะวิชาเนี้ยวิชาสังคมอะนะคะมันก็จะเป็นวิชาที่ ที่ต้องฟังเรื่องนะคะฟัง เยอะโดยส่วนใหญ่นะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจแล้วก็ได้ทำในบทเรียนต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆก็ต้องตั้งใจหน่อยอ่ะยิ้มกระชุ่มกระชวยหน่อยกระชุ่มกระชวยหน่อย ใครเอ่ยใคร อ่ายิ้มสิยิ้มสิ เริ่มเพลินเนี่ยนะง่วงนอนหรือเปล่าฮะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราไปถึงที่จุดที่ข้อที่สองแล้วตรัสรู้จบแล้วเนี่ยตรัสรู้จบแล้วต่อไปจะเป็นปรินิพพาน นะพระพุทธเจ้า อ่า เมื่อตรัสรู้แล้วนะคะ ได้หลักธรรมอริยสัจสี่แล้วพระองค์ก็ทรง ไปแสดงธรรมครั้งแรก พระองค์แสดงธรรมครั้งแรกโดยการโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะมีความสำคัญกับพระองค์ในตอนที่พระองค์ทำบำเพ็ญทุกขกิริยาหรือการทรมานร่างกายเนี่ยก็ได้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยนะคะมาคอยดูแล พระองค์แต่พอพระองค์เลิกทำ ทุกขกิริยา ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เลยคิดว่าพระองค์เนี่ยไม่ไม่ไม่เอาจริงและ นะคงจะยกเลิกความตั้งใจแล้วก็เลยพากันหนีหายออกไป นะคะ อ่ะปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีใครบ้าง นะปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็คือหนึ่งโกณทัญญะ สองวัปปะ สามพันพัท พันธิยะ และสี่มหานามะแล้วก็อัสสชินะคะ ทีนี้การแสดงธรรมครั้งแรกของ พระพุทธเจ้าก็ทำให้เกิดพระสงฆ์รูปแรก ของพระพุทธศาสนา นั่นท่านก็ชื่อว่าโกณทัญญะ นะคะ โกณทัญญะเป็นพระสงฆ์ รูปแรกในพระพุทธศาสนา จำไว้ด้วยนะ อ่ะทีนี้มาถึง ตอนสุดท้าย นะ หลังจากที่ตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าได้เผยแพร่หลักธรรมเป็นเวลานานถึง สี่สิบห้าปี นะแล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน เสด็จดับขันธปรินิพพานก็คืออะไรคะเสียชีวิต พระองค์เสียชีวิตเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกที่ใต้ต้นสาระที่เมืองกุสินาราแคว้นมละนั่นเอง รวมแล้วมีพระชนมายุทั้งหมดแปดสิบปี นะคะอ่ะนักเรียนลองสังเกตไม่ว่าจะเป็นวัน เกิด วันเกิดวันที่ประสูติออกมาวันที่ตรัสรู้ วันที่ปรินิพพานก็คือวันเกิด วันตรัสรู้แล้วก็วันตายเนี่ยเป็นวันเดียวกันเลยแต่อาจจะคนละปีก็คือเป็นวันขึ้น วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ตรงกันหมดเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยว อ่าจะหมดเวลานะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ทำ มาทำแบบฝึกหัด กันนิดนึงกันหน่อยนึงนะคะนักเรียน นะใช้แบบฝึกหัดในหนังสือนะคะนักเรียนเปิดไป หน้าที่ หน้าที่สิบเอ็ดนักเรียนลองเปิดไปหน้าที่สิบเอ็ดสิ เปิดไปยังเอ่ยหาเจอไหมคะ ในหนังสือนะ
หาเจอ
อ่า หน้าที่สิบเอ็ดนักเรียนเปิดมาไป
แล้ว
อ่า มีหน้าตารูปร่างแบบของคุณครูไหมคะ
เล่นยัง
เจอ
มีค่ะ
เอ
มีค่ะ
อ อ่า ค่ะ เจอแล้วนะ อ่า นักเรียนดู ในกิจกรรมที่หนึ่ง
มีค่ะ
ค่ะ ดูตามเลยนะคะ เดี๋ยวจะหมดเวลา เดี๋ยวไม่ทันเวลานะ กิจกรรมที่หนึ่งพุทธประวัติข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียน ให้นักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับศาสนาที่ตนเองนับถือ โดยขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบ เอาหยิบดินสอดูซิข้อหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งถามว่า
ศาสนาอะไร
นักเรียน
ศาสนา
นับถือศาสนาใด หนึ่งจุดหนึ่งนะคะ
ศาสนา
นักเรียนนับถือศาสนาใด วงกลมที่หนึ่ง
ไม่รู้
พระพุทธศาสนา วงกลมที่สอง วงกลมที่สอง ศาสนาอิสลาม วงกลมที่สาม ศาสนาคริสต์ และวงกลมสุดท้ายวงกลมที่สี่ เขียนว่าอื่นๆ ถ้านักเรียนไม่ได้นับถือศาสนาพระพุทธศาสนา ศาสนาอิสลาม แล้วก็ศาสนาคริสต์ นักเรียนก็ ขีดถูกที่วงกลมศาสนาอื่นๆ นักเรียนรู้ไหมว่าหนูนับถือศาสนาอะไร นักเรียนรู้ไหมคะ มีใครไม่รู้บ้างว่า มีใครไม่รู้บ้างลูกว่าว่าตัวเองนับถือศาสนาอะไร
มีป่ะ
มีไหมคะ
พุทธ
อื่นๆเนี่ย
มัน
นี่ไงศาสนาคริสต์
อ่า อ่ะ เดี๋ยวคุณครูมีเวลาเหลืออีก สิบนาที
มีศาสนาคือมีศาสดาคืออะไร
เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดหน้านี้
ได้อยู่ไหม
ที่ลูกเรียนเรียน
ทำต่อ
ที่ที่ลูกเรียนคำสอนตอนอนุบาล คือพระอะไรพระพุทธเจ้าพระเยซูหรือพระมูฮัมหมัด
พระเยซู
อ่ะคลิกถูกไป
อันไหนพระเยซู
อ่านสิ
เดี๋ยวสิ ข้อหนึ่ง
ไหน หนึ่งสอง
ต่อไปนะคะ มาดูข้อหนึ่งจุดสอง
สอง
ข้อหนึ่งจุดสองมีศาสดาคือ ถ้าเรานับถือศาสนาพุทธ จะมีศาสดาคือพระพ
สะกด
นี่ข้อนี้
ุทธเจ้า วงกลมแรก พระพุทธเจ้าจะตรงกับศาสนาพุทธ นะ ถ้านักเรียนนับถือศาสนาอิสลาม นักเรียนนับถือศาสนาอิสลาม
สอง
จะมีศาสดาชื่อว่านะบีมูฮัมมัด นะบีมูฮัมมัด วงกลมที่สอง นะคะ และวงกลมที่สามพระเยซู นั่นคือนักเรียนนับถือศาสนาคริสต์ เพราะฉะนั้นอ่ะง่ายๆใครนับถือพระศาสนาพุทธพระพุทธศาสนา ต้องขีดที่วงกลมที่หนึ่ง นะคะ
อะไรสีอะไร
อยู่ด้านนอกนะ อืมไม่ใครจะเล่นต่อ
ขีดยังเอ่ย
ไปไปค่อยไปกวนมัน
อ่ะ ต่อไปมาเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่สองเห็นไหมคะ แบบฝึกหัดข้อที่สองให้นักเรียนนำหมายเลขหน้าข้อความ มาเรียงลำดับเหตุการณ์เกี่ยวกับพุทธประวัติ ลงในขบวนรถไฟ ขบวนรถไฟฟ้าด้านล่าง
ขออนุญาตปัสสาวะครับผมปวด
ค่ะค่ะ ข้อที่หนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งอภิเษกสมรส เจอไหมคะ นักเรียนต้องเอามาเรียงนะลูก อันที่สอง ตรัสรู้ สองนะตรัสรู้ สาม
ค่ะ
ตัดสินพระทัยออกผนวด ออกผนวดหมายถึง บวชนะคะ
ปวด
จ้าสี่ พระมารดาสวรรคต พระมารดาสวรรคต แล้วก็ห้า ดับขันธปรินิพพาน ดับขันธปรินิพพานแปลว่า เสียชีวิตนะหก มีพระโอรส นามว่าพระราหุล มีพระโอรส
บาย
นามว่าพระราหุลเราต้องเอามาทำไมคะเอามาเรียงลำดับว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อน
ขออยู่
อย่างอันนี้อ่าคุณครูอันแรกเลย
พระมารดา
พระ
ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์แรกเลยที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ
เป็นรถ
ใครรู้เอ่ย
พระมารดา
อภิเษก
พระมารดา
พระ
เลขสี่ค่ะ
พระ เก่งมากพระ
พระมารดา สวรรคตค่ะสี่ครับ
เก่งมาก ค่ะปรบมือให้เลยเก่งที่สุดเลยพระมารดาสวรรคตนะคะเราก็เอาเลขสี่มาเติมที่ รถไฟ อ่าตรงช่องแรกเห็นไหมคะ ตรงนี้นะเติมเลขสี่ลงไป
สม
อะไรเป็นเรียงตามลำดับอะไรมาก่อน
อ่ะ
อันนี้
ใช่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเปล่า
อันนี้คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด
แค่เลขหนึ่ง
หน้านี้
รถไฟนี่ไงค่าย
หน้าสิบเอ็ดเท่านั้น
ถูกต้องนะ พีท เขาให้เรียงลำดับไม่ใช่มานั่งเรียงเลขอย่างนี้
คะ
ถ้าแบบอันนี้สามหนึ่ง
คนปิดไมค์ก่อนสิ
อาจจะใส่ อยู่อันดับสองอันดับสองก็ได้ลบ
อ่าให้นักเรียนเรียงลำดับนะลูกเลขสี่เอามาใส่ช่องแรกเลขสี่เอามาใส่ช่องช่องแรกแล้วดูซิว่าอันอันดับต่อไปจะเป็นเลขอะไร
มันเหมือน แบบนี้ หนึ่งฝาพวกตัวนี้อ่ะป๊าป๊า
อืม
หนึ่ง
สมรส
เลขหนึ่
โอเค
ง เลขหนึ่งค่ะ
ค่ะ ทีนี้
แต่ไม่รู้ต้อง
หนึ่งค่ะ
อ่ะ เนี้ยคุณครูให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านหน้านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันชั่วโมง ต่อไป เป็นอา
อันนี้ทำยังไง
สัปดาห์หน้านะ
อืม
คุณครูจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
นี่
มาคุยทำเสร็จแล้วค่ะ
ครูคะหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ เก่งมาก อ่ะ นักเรียนคะ นักเรียนอย่าทำ
หนูก็เสร็จแล้วนะ
ก่อนที่คุณครูสั่งนะ หน้าสิบสอง หน้าสิบสาม นักเรียนยังไม่ให้ทำ คุณครูยังไม่ให้ทำนะคะ นักเรียน ให้ทำเฉพาะหน้าสิบเอ็ด เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
ห้ามทำก่อนที่คุณครูสั่งนะคะ
เข้าใจ ค่ะ
หรือเปล่าหนึ่ง
ค่ะโอเค คุณครูหมดเวลาแล้วนะ
ไปที่
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคราวหน้านะคะ
อะไรมันมาของดับหลัง
บ๊ายบาย ค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
บ๊ายบาย